ครับผมจะมารีวิวเกม เดินกันนะครับ นี่ครับ แล้วเข้าไป รอสักครู่ รอนานหน่อยครับ เครื่องผมมันช้า นี่ครับ มันก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ครับ พอได้มาแล้ว แล้วก็กดอันนี้ มันก็จะมีเสียงอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็กดค้างมันก็จะเดินอย่างนี้ อย่างนี้มันก็จะตาย แล้วผมจะเล่นให้ดูครับ นี่มันแบบโอ้ย อย่างนี้ก็กดระบาดได้ รับเงินได้ แต่ว่าเราจะได้อะไร เราได้เงิน 50 แล้วก็เดินไป เข้ามามันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ผมเปลี่ยนชุดซื้อชุดใส่ใหม่ เดินไปครับ ตึ๊บ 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 ทีเราอย่าเหยียบเหยียบมันจะดัง
ดังไอ้นี่ที่นอนละ มึงดังทำไมดูหนังตอนจบ
บอกว่าอย่าดัง แล้วก็มาลุ้นของกัน โอ้ย ด้านนี้เราคืนเลยกัน ว้าว ได้ไหม นี่ โอ้ย ไหน นี่ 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 เป็นไง โอ้ย นี่ โอ้โห ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง ผมแค่มารีวิว มานานแล้วนะครับ มานานแล้ว เกมนี้ โอ้ย ขา โอ้โห เหมือนคนเมาเลย โอ้ย ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระทืบไลค์ด้วยนะครับ
มึงจะพกข้าวไปเดี๋ยว
ขอบคุณครับ